นี่คือบรรยากาศของคฤหาสน์หรูราคา สี่สิบ ล้าน ที่มีเพียง สี่สิบเจ็ด หลังเท่านั้น และมีสนามเทนนิสอยู่ในส่วนกลางขนาดใหญ่ถึง สี่ ไร่ แล้วอยากรู้ไหมว่าที่แกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดณอุทยานยังมีอะไรอีกบ้าง มีคอนเซปต์ของงานสถาปัตยกรรมสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่ลดทอนรายละเอียดบางอย่างลงให้มีความเรียบง่ายขึ้น ดีไซน์ของคฤหาสน์หลังนี้เลยมีความเรียบหรูและความโมเดิร์นในแบบที่ลงตัว มี double volume บริเวณโถงทางเดินเข้าบ้านที่ช่วยเสริม mood ให้บรรยากาศภายในดู luxury มากขึ้น และด้วยดีไซน์ที่เขาออกแบบมาเป็น Open Plan ทำให้คุณสามารถพิถีพิถันกับการกำหนดฟังก์ชันให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวจริง ๆ มีห้องครัวแบบปิดที่มาพร้อมกับห้อง laundry ด้านนี้ ห้องนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นอีกหนึ่งห้องพักผ่อนใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วรองรับการทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ โดยมีห้องน้ำในตัวที่ติดตั้งราวจับสำหรับผู้สูงอายุมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ไปต่อกันที่ชั้น สอง มี Family Area ที่สามารถปรับเป็นห้อง Exercise เบาๆที่บ้าน เชื่อมต่อออกไปยังบริเวณระเบียงด้านนอกได้ แล้วที่นี่มี Master Bedroom ถึง สอง ห้อง เริ่มจากห้องนี้ที่บรรยากาศเหมือนห้องสวีทในโรงแรมหรู โดยไฮไลท์อยู่ที่บริเวณห้องแต่งตัวที่มีขนาดใหญ่มากๆ และห้องน้ำในตัวที่มีbathtub พร้อม Pocket Garden ที่อยู่ข้างๆ อีกหนึ่ง Master Bedroom ก็มีขนาดใหญ่ และสามารถแบ่งโซนการใช้งานได้ตามใจ มาพร้อมห้องน้ำในตัวที่มีbathtub เช่นเดียวกัน ส่วนห้องนอนที่ สาม ก็กว้างขวางรองรับ Walk-in Closet พร้อมห้องน้ำในตัวครับ นอกจากสถาปัตยกรรมของคฤหาสน์และฟังก์ชันแล้ว เราก็จะเจอกับประติมากรรมสวยๆ ที่เหมือนกำลังเดินอยู่ใน museum รอบๆพื้นที่ส่วนกลาง ซึ่งอย่างส่วนนี้เขาได้inspire มาจากศิลปะยุคเจโคบีนครับ ส่วน Clubhouse ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรม Brick Hall ประเทศอังกฤษ ซึ่งภายในก็ครบด้วย Facilities ที่สวย ที่ออกแบบมาให้สอดรับกับไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัย ที่สำคัญโครงการตั้งอยู่ติดกับถนนอุทยาน หนึ่งในถนนที่สวยที่สุดของประเทศไทย การเชื่อมสู่เมืองก็สะดวกมาก ๆ ด้วยทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี และถนนพรานนกสายสี่ที่จะแล้วเสร็จในอีกไม่นานนี้ด้วยครับ นี่แหละครับ ทั้งหมดของโครงการแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดณอุทยาน